อันนี้ยังไม่หยุดไหลยังยังไหลอยู่เรื่อยๆอย่าล้นเลยครับ สองมีด เอาละต้น อันนี้เต็มถ้วยถ้วยใหญ่นะครับเนี่ย
แค่นี้เข้าสองมีดที่เต็ม
อันนี้สอง
ควักก็ก็หัก
ครับผมนี่สองมีดเต็มโปะเหมือนกันนะครับผม
อันนี้จังมีดพ่อนี่
อันนี้สามมีด
สามมีด
ครับสามมีด
สามมีด
เปลือกไรก็นิ่มแล้วจึงรู้สึกว่าใจปุ๋ยตัวอันมาบอกมาปกปุ๋ยตัวนี้รู้สึกว่าดีมากเลยโอ้จากได้รำจิบกะลูนี่เป็นน้าจิบลู
วันนี้มาเยี่ยมสวนคุณพี่จุฑามาศนะคะ อยู่ที่ตำบลวังไอทางเกวียน
ตำบลทางเกวียน
ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ คือคุณพี่เขาใช้ปุ๋ยของเอเวอเรสต์กี่ปีแล้วคะ ปีแรกหรือปีที่สองคะ
ปีปีแรก
ปีแรกใช่เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้สองมีดเต็ม
สองมีดเต็มเลยนะคะเนี่ย อ๋อ
สองมีด สองมีดเต็มโปะ
สองมีดเต็มโปะ
โอ้ยออกดีนะออกดี
น้ำ ยางข้นไหมคะเนี่ย
น้ำยางข้นดีน้ำหนักดี
อ่าแล้วเปลือกยางนิ่มไหมคะ
นิ่มเปลือกยางนิ่ม
ก็
มีขนมไม้ด้วยนะ
เป็นเป็นไงบ้างครับไอ้ก่อนก่อนที่เราจะมาใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เนี่ยมันน้ำหนักเมื่อก่อนที่กรีดเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนนี้มันได้ สี่ร้อยกว่าอันนี้มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันเพิ่มมาประมาณสองร้อยโลได้
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะ
อ่า
ได้ได้เยอะอยู่
น้ำยางก็ข้นขึ้น
ได้แกะแล้วนะคะ
แบตเต็ม
แกะหรือว่า
ยางยางเอาอีกสองมีด
เอาอีกเอาอีกสองนะคะ
อีกสองมีด
สองมีดนี่ก็ต้องแกะออกมาแล้วเนี่ย
ใช่ก็ต้องแกะ
แกะวางเลยโอ้ยออกดีนะครับยางเนี่ยยางยางกี่ปีแล้วครับเนี่ยยาง
อันนี้ เปิดกรีดมาได้ปี
ไม่ไม่ใช่ยางต้นประมาณอายุประมาณกี่ปีครับ
ประมาณเจ็ดปี
โอ้ยางเจ็ดปี ครับยางออก
เจ็ดปีแปดปีปีนี้แปดปีปีนี้เพิ่งเริ่มกรีดกรีดปีกา
อยู่ยางออกดีมากครับ สองมีดเต็มโปะเลยสองมีด อยู่ที่วังจันทร์ ติดอยู่ที่ทุ่งควายกินครับอยู่ที่ทุ่งควายกิน อ่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับโอ้อันนี้ล้นเลย อันนี้ยังไม่หยุดไหลยังยังไหลอยู่เรื่อยๆอย่าล้นเลยครับ สองมีด เอาละต้น อันนี้เต็มถ้วยถ้วยใหญ่นะครับเนี่ยถ้วยใหญ่มาก นี่ของคุณพี่จุฑามาศใช้ปุ๋ยเราเมื่อคราวที่แล้วสั่ง ไปสองรอบ รอบแรก ก็สั่งมาใส่รอบสองก็สั่งมาใส่อีก บอกเห็นผลดีเปลือกยางนิ่ม แล้วก็กรีดง่ายน้ำยางไหลดีครับ มาสอบถามติดตามสวนคุณพี่จุฑามาศครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเปิ้ลไทยอุเลตสาขาอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ก็มาติดตามสวนของพ่อพ่อ
พ่อสังเวียนครับ ภูบูชาครับตำบลหนองสัง
บ้าน
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ครับ อันนี้พ่อใส่ เอ่อจักรอบแล้วครับเนี่ย
รอบเดียวครับทั้งเอ่อทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด
รอบเดียว อ่าทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดนะครับเนาะ
ครับเอ่อ
อืมเป็นยังไงพ่อ
เอ่อผลผลิตดี น้ำยางไหลดี แล้วก็ไอ้ ดินก็ดินดี
ดี
เอ่อดินดีดิน
เปิดเปิดยาง
ร่วนซุยครับดินร่วนซุย
ดีมันช่วยดีเนาะครับ
ครับ
เปิดยางไม่ได้ครับเปิดยาง
เปลือกยางนิ่ม กรีดง่าย เอ่อ
อันนี้จักมีดพ่อนี่
อันนี้สามมีด
สามมีด
ครับสามมีด
สามมีด
สามมีด
อ่าจักมีดพ่อขาย
นะหกมีด
หกมีด
อ่า
อ่าตะกอนใส่ในสวนเท่านี้ได้ ได้จักโล
ประกวนใส่ หกสิบ
หกสิบ
เออ เออตอนนี้ร้อยก็โล
อ่าถ้าใส่แล้วได้ร้อยโลแม่มันอยู่ข้างเพิ่นก็ห้องมากครับเพิ่นพอใจหลาย
ครับ ร้อยกิโล
อ่า หกมีดขายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้เงินกับได้เงินเพิ่มนี่เนาะ
ครับเพิ่มครับเพิ่ม
ครับ
ครึ่งต่อครึ่งแล้วนะครับว่าง่ายไปเคยได้สองพันสามพันนี่ก็ได้สามพันสี่พันขึ้นไปครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม อ๋อ
ครึ่งต่อครึ่ง
ไอโอทูห้องนี่เนาะ
ครับโอทูครับ
สวัสดีค่ะไทยเอเวอเรสต์ศูนย์ฉางกลางนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาติดตามพ้น อ่าอยู่ที่หมู่ห้าตำบลลักชางอำเภอฉางกลางค่ะ มาติดตามพ้นส่วนของผอผาดแม่เครียดค่ะ ค่ะแม่ สายไปเร็วกันหรือมั้งค่ะแม่
ก็ดี เปลือกได้การนิ่มแล้วจึงรู้สึกว่าใจปุ๋ยตัวอันมาบอกมาปกปุ๋ยตัวนี้รู้สึกว่าดีมากแล้วจากได้รำจิบอลูนี่เป็นนาวจิบลู
อืมค่ะ
ครับเปอร์เซ็นต์ก็ดี เป็นดีมากเลยครับพอใจปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้มากมากเลย
ถูกหัวใจมากนะแม่นะ
นี่คือผมใจมาก ใจดีมากเลย
นี่เต็ม เกือบเต็มโต๊ะไปเลย นี่ทายไปเรียกแม่ว้าวผู้เช่นดียางกระออกนะคะ
เลือกกันนิ่มเป็นเปลือกผืนน้ำยาง
ตาเปลือกนิ่ม ตาน้ำยางกระเพิ่มแม่ว่าพึงพอใจมากนะแม่นะถ้ามีมีกะ
พอใจมากปุ๋ยตัวนี้ใจใจหรือมาผมบอกมาปกปุ๋ยตัวนี้รู้สึกว่าดีมากใจดี
ค่ะ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มโอกดี
อ่า
จากความไม่เคยโอกมาโอกดี
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
รู้สึกว่ายางออกดีมาก
น้ำยางเป็นไงครับกี่มีดเต็มโปะครับพ่อ
สามไอ้สองมีด
สองมีดเต็มโปะใช่ไหมครับผมนี่ครับ
ออกข้างล่างบน
ออกโคล่านะครับตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงกว่าแล้วนะครับน้ำยางเราก็ยังไหลอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็ความพอพึงพอใจของพ่อหวายนี่เป็นยังไงบ้างครับ ที่ใช้ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำโอทู
ดีมากที่ใช้ที่เคยใช้มาไม่เคยออกอย่างนี้
อืม ไปดู ต้นฝั่งนี้บ้างนะครับผม ขอคุณพ่อพามาดูหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้นนี้กี่มีดเต็มโปะครับพ่อ
แค่นี้เข้าตรงมีดที่เต็มที่ควักก็ก็หัก
อันนี้สอง ครับผมนี่สองมีดเต็มโปะเหมือนกันนะครับผมน้ำยางออกดีนะครับ น้ำยางเราข้นนะครับผมใช้ปุ๋ยเม็ด โอ ทู และปุ๋ยน้ำ โอ ทู นะครับผม
เรียกว่าดีมาก
ครับ ครับ ขอบพระคุณคุณพ่อหวายมากนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็ง รักษาต้นยางหน้าตาย คิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง เอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์